สวัสดีครับ พบกับช่อง ช้างพลายวาเลนไทน์ครับวาเลนไทน์ Family ครับวันนี้เราจะไป พาดูวาเลนไทน์ครับ รู้สึกว่าวาเลนไทน์จะถอดโซ่แล้วครับสตอกร้อนผมอยากกินน้ำพอพ้นไปใส่ไปเห็นมาซอยเอาโซ่ออกเลยผมจะไปกินน้ำนะครับตอนนี้ก็พอดีพ่อพลกำลังรอสันไทยนะครับพอดีช่างมาวัดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าตอนบ่ายสันไทยจะมาจริงหรือเปล่า ผิดสัญญาแต่เมื่อวานเลยครับ ผมอยากเสียค่าปรับจะเป๊กนึงนี่จะครับผมก็มี นะครับมาพูดกัน ล้างอาบน้ำแล้วกินน้ำแล้ว วาเลนไทน์ว่าไงโอ้โหผัดโซ่เลยลุงชัน โอ้ยผัดโซ่เลย เจ้านี่พูดก็ไม่ไหวเลยเหรอ เจ้าอยากอยู่ผู้เดียวหมอ ดูต้องเป็นอะไร
โซ่พันอีกแล้วค่ะแม่จ๋า พ่อพลบอกว่า โซ่พันอีกแล้ว ผูกกับแม่บ่ได้เลย โซ่พันอีกแล้วครับ ดูทำหน้านะคะ เด็กน้อยหิวน้ำแน่ๆเลยนี่ อยากกินน้ำเดี๋ยวพ่อพลจะพาไปอยู่ในป่านะคะวันนี้ จะพาไปอยู่ในป่านะครับ ไปกินน้ำเสร็จก็อยู่ในป่าเลยนะครับ ดูค่ะ ถอดโซ่ออกให้แล้ว เอาที่สบายใจเลยเด้อบาดนี้เด้อ วันนี้ก็อากาศร้อนแล้วนะคะช่วงเที่ยงๆนะคะแม่ๆจ๋า ช่วงเที่ยงๆเลย แต่ลมก็แรงแรงค่ะ ลมแรงมาก จะไปทางไหนเนาะบาดนี้จะชวนกันไปทางไหนเนาะ ถอดโซ่ให้แล้วจะไปทางไหน จะไปทางไหนกันสองแม่ลูก พ่อพล ไม่ใช่อยากไปกินน้ำสระบ่ สงสัยแม่ดาวรุ่งอยากไปกิน น้ำสระหรือเปล่านี่ ไปแล้วค่ะอาดลาดเลยบาดนี้ บ่งวกเบิงลูกชายเลย ไม่มองข้างหลังเลยนะคะแม่ดาวรุ่งไปแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะลองไปดูนะคะ ลองไปดูนะว่าแม่ดาวรุ่งจะชวนลูกชายไปไหนนะคะ คุณนะน้ำหนาลิวลิวไปเลยบาดนี้ ลูกชายก็รอผมด้วยแม่รอผมด้วยครับ รอผมด้วยครับโอ้ยกองดาก เด็กน้อย เด็กน้อยกองดากแล้วบัดนี้ จะไปกินน้ำสระบ่ ตรงไปจะไปกินน้ำสระแน่ๆเลยนะคะแม่ๆจ๋า น้ำสระจะอยู่ทางนู้นค่ะ แต่ถ้าทางขวามือจะเป็นน้ำมูล เอาพ่อพลวิ่งตามแล้ว พ่อพลก็เพิ่งจะอาการดีขึ้นนะคะหลังจากที่ไม่สบายมา2 วัน ไม่สบายก็ต้อง มาหาส่งแม่ลูกเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้คือเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะ ไม่สบายอีกหรือเปล่าชอบไม่สบายช่วงค่ำๆค่ะ ไปแล้วไม่รู้จะไปไหนจะไปอาบน้ำสระบ่จะไปกินน้ำสระบ่ อาบไม่ได้ค่ะน้ำสระ กินได้อย่างเดียว แต่ไป ที่น้ำมูลทั้งกินทั้งอาบได้ โอ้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 ค่อยๆลง ค่อยๆลงเด้อบักละ ค่อยๆลงเด้อครับ มาเด้อแม่มาแล้วเด้อ แม่มาแล้วพ่อพลไปพา แม่ดาวรุ่งกลับคืนมาแล้วค่ะแม่แม่จ้ะ โอ้โห คือท้องใหญ่แถวว่า แม่ดาวรุ่งทำไมท้องใหญ่แท้ อะไรพ่อพล มันคืออะไร ไข่เป็ด ไข่เป็ด ไข่เป็ดบ่ พ่อพลเก็บได้ไข่เป็ดนะ เก็บได้ไข่เป็ดเอาเป็ดใครมาอยู่แถวนี้ เก็บได้ไข่เป็ดค่ะพ่อพล อ้าวลูกชายก็แม่จะพาหนูไปไหนเนาะหนูเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย คุณแม่จ๋า จะพาหนูไปไหนเดินไปทางนู้นแล้วก็เดินมาทางนี้เนี่ย จะไปทางไหนกันบัดนี้ หนูว่า วาเลนไทน์เอ้ย สิไปไสลูก
ไป มานี่ก่อน
ไปอาบน้ำมูลบ่
ลงกินหญ้า
ไปวันนี้พ่อพลจะพาไปอาบน้ำมูลครับ
ย่างก่อนมาครับ
เดินก่อนเลย
เดินก่อนเลยบ่ เดินขึ้นเห็นแต่ดากนี่
เดินก่อนเลย
เห็นแต่ดากคอยเด้อนี่
ไปเลยไปเลย เดินตามพ่อไปเลยครับ
มาเรียกลากไปห้ามไปเลยมาลูกมาถ่ายพระ
พ่อนำขบวน พ่อพลนำขบวนไปเลยค่ะ
พระเอกเนาะ
พระเอก แม่ดาวก็เดินตามตูดสองแม่ลูกนะคะ ดูค่ะลูกชายนำหน้าแม่นะคะ ลูกชายก็เดินตามพ่อพลไป ไปแล้วค่ะ เดินตามเรียงแถวหน้ากระดานไปเลยค่ะ แม่ตามผมมา ตามผมมาเลยนะแม่นะ ผมจะพาไปอาบน้ำ ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง ไปแล้วค่ะค่อยๆลง ใกล้ถึงน้ำมูลแล้วนะคะไปเร็ว จะไปกินหญ้าที่เดิมของสองแม่ลูกแน่ๆเลยนะคะ ไปแล้วนะคะเดินอย่างเร็วเลย เจอที่หมายเดินอย่างเร็วเลยนะคะแม่ๆ มากินน้ำที่เดิมนะคะ สงสัยสองแม่ลูกจะหิวน้ำมากเลย มาถึง รีบกินรีบกินเลย โอ้หิวค่ะหิว หิวน้ำแห้ง หิวน้ำแห้งเลยจ้า น้ำที่นี่แม่ดาวรุ่งชอบกินค่ะแต่น้ำอยู่ที่บ้าน แม่ดาวรุ่งไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ สงสัยจะได้กลิ่นคลอรีนแน่ๆ อ้าวอิ่มแล้วนะ ไม่อาบน้ำเหรอ เดี๋ยวพ่อพลพาอาบน้ำ แม่ดาวรุ่งมาอาบน้ำก่อนมาเร็ว รู้สึกว่าหน้าหนาวมานี่แม่ดาวรุ่งจะไม่ค่อยอยากอาบน้ำเท่าไหร่เลย ไม่อยากอาบหนาว <laughs> หนาวหนาว หนาว <laughs> ผมไม่อาบพ่อพลผมไม่อาบอ่ะโอ้ไปแล้วค่ะ สองแม่ลูกไม่อาบน้ำค่ะจะไปหาตรงที่หญ้าที่ สองแม่ลูกชอบค่ะดูสิคะแม่จ๋าตรงไปเลยค่ะ รู้เลยว่า จะต้องไปกินตรงไหน ของชอบฉันอยู่ตรงนี้ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วของชอบของมัก
อาบน้ำในเครื่องโตเปล่า
มักหลาย <laughs> ไปแล้วค่ะ
อุ้ย อันนี้ไข่ยังครับนี่
<laughs>
นี่ไข่ยังนี่
ไข่อะไร
เนี่ย
ไข่ช้างเหรอ ไข่ช้างเหรอคะแม่แม่
พอแต่ไข่เป็ดครับ
<laughs> นู่นค่ะส่งแม่ลูกชอบมากนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ นี่ค่ะเจอที่หมายค่ะก็คือ ตรงที่หญ้าที่ส่งแม่ลูกชอบที่สุด นะคะชอบมากเลยหญ้าตรงนี้ ชอบมากมายเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ๋าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ